เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook กันเนาะอ่าแต่ขั้นตอนที่เป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้เลยง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เอช เอ็ม เอ็ม ลา ดอท คอม แบบนี้นะครับผมเราจะพิมพ์ค้นหาตามมาเนาะอ่าแล้วพอได้พิมพ์ค้นหากันมาแล้วผมเดี๋ยวเราก็จะได้มาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างอะไรเป็นอย่างนี้เลยเนาะและในเว็บไซต์ก็จะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ หากพอได้กดสมัครกันมาแล้วนะผมที่หน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้นะครับผมเพื่อเป็นการยืนยันเนาะแล้วกดสมัครไปผมทีนี้ง่ายๆก็ได้เป็นการสมัครได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหรือว่าใครถ้าผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็แล้วจะกดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยครับผมเรากดกันไปเนาะ พอเราได้กดกันมาแล้วนะผมเราก็จะมีหน้าต่างแรกของเว็บไซต์อยู่ตรงนี้แล้วผมเรากดกันไปเลยนะผมที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะอ่ะหรือว่าใครนะผมจะได้ลงชื่อใช้งานมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วผมจะได้ตามแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับผมก็ได้หน้าต่างเป็นแบบนี้เลยเนาะอ่ะและนี่เลยนะครับผมเราจะมีบทบุบริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้เลยนะผมหรือว่าจะไปยอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่มียอดเงินที่จะมาทำการนะผมเราจะเติมเงินก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะอ่ะ พอได้กดเข้ามาอะไรที่เติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมไม่กับเราได้สามารถได้กดเข้ามาแล้วว่าทำการเติมเงินจะได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงที่กดคลิกเข้ามากันเลยที่ช่องทางการเติมเงินนะผมแล้วก็จะมีช่องทางการเติมเงินนะผมไม่กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาอีกทีหนึ่งได้ด้วยผมที่ตรงนี้เนาะเพื่อว่าเรื่องช่องทางการเติมเงินนะผมนะว่าเราจะเติมช่องทางเออเราจะเติมเงินช่องทางไหนเนาะสะดวกสนใจช่องทางไหนเลยที่ช่องทางนี้เราก็เลือกกันได้เลยนะผมในช่วงของช่องทางการเติมเงินเนาะแต่มีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ทั้ง TrueMoney Wallet ทั้งคริปโตเคอเรนซีหรือ Perfect Money นะผมเราก็เลือกกันได้เลยเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันเลยนะผมในส่วนของการเติมเงิน หรือว่าเติมเงินลงไปได้แล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วนะผมในเว็บไซต์เนาะคราวนี้เราก็กดกลับมาของแต่ถ้าตามถึงเว็บไซต์เรากันได้เลยนะครับผมเรากดกลับมากันเนาะอ่าพอได้กดกลับมาแล้วที่หน้าต่างทางเว็บไซต์เราทีนี้เราก็ไปเลือกบทหมู่หรือบริการถ้าต้องการจะทำการก็ได้เลยเนาะเราก็กดกันไปแล้วผมที่หมวดหมู่อ่าพอมากดเลือกกันแล้วที่หมวดหมู่หมวดหมู่ก็มีบริการให้กับเราได้เลือกแล้วผมเราก็เลือกกันได้เลยเนาะเมื่อกี้มันการเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook กับผมเราก็เลือกกันเลยเนาะก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปอ่าพอเลือกไปได้แล้วนะผมที่หมวดหมู่เราก็เลือกบริการกันต่อเลยนะผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะผมก็เติมเป็นอันแรกนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมผมกดไปเลยอ่าแล้วพอเลือกไปได้แล้วทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วก็ให้เราได้กดกลับมาผมที่เพจ Facebook ไอ้ที่กลุ่ม Facebook ของเรานะผมก็ทำการเข้าล็อกลิงก์แล้วพอได้ลิงก์กลุ่ม Facebook แล้วกันมาแล้วก็ให้เราลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วก็เราได้ใส่จำนวนที่เราต้องการจะเพิ่มไปได้เลยนะผมก็ใส่กันไปเนาะอ่ะแล้วก็พอได้ใส่จำนวนลิงก์ด้วยก็จำนวนได้แล้วแบบนี้เราก็กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผมก็กดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้ครับสั่งซื้อของเราก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้นะเอาผมได้รับสั่งซื้อคนแล้วแล้วแบบนี้เนาะแต่ที่ง่ายๆก็จะเป็นการซื้อสั่งซื้อเป็นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วเนาะอ่ะหรือว่าใครเอาเดี๋ยวได้สั่งซื้อกันไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงนะผมจะการสั่งซื้อเนาะก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะผมที่ประวัติการสั่งซื้อเนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อประวัติการสั่งซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะและเดี๋ยวออเดอร์เลยแบบนี้ครับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ผมเป็นแบบนี้เลยเนาะอย่างออเดอร์ที่เราทำการไปเดอคู่ที่จะทางเว็บไซต์เขาก็มีการแจ้งบอกเรามานะผมว่าเราดำเนินการในแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็เราก็ไปกดได้เลยนะผมจะคู่ไม่ต้องเจโนหรือว่ายังไงเลยเนาะก็เราก็ไปกดได้เลย อ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้นะผมที่กำลังรออเดอร์กันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการและบริการอื่นเสริมเพิ่มเติมแล้วผมอยากดูบริการและบริการเพิ่มเติมเนาะก็ให้เราได้สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะครับผมที่คำว่าบริการทั้งหมดเนาะอ่ะพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่คำว่าบริการทั้งหมดนะครับผมในหน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ดูหมวดหมู่บริการอะไรกันได้ผมเพื่อเป็นการทำการเพิ่มเติมหรือเสริมอะไรเพิ่มเติมเราหมู่เข้ามาได้เลยเนาะหรืออยากจะดูอะไรเป็นการเข้ามาลองในส่วนของออเดอร์ก็สามารถที่จะเข้ามากันได้เลยแล้วผมในหน้าต่างของตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวตามนี้เลยหรือว่าใครถ้าผมได้ได้เข้ามาในส่วนตรงนี้แล้วหรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในส่วนเว็บไซต์ผมแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการสั่งซื้ออะไรไปแล้วมีปัญหาเนาะอยากที่จะแจ้งปัญหานะผมก็เลยได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าตั๋วเนาะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ส่วนของตั๋วแล้วผมหน้าตาของตั๋วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเราได้สามารถที่จะเข้ามาแล้วเข้ามาแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบง่ายๆเลยเนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วก็ว่าพิมพ์หัวข้อไปว่าความในตรงนี้ไปที่เราเกิดปัญหาแล้วผมพอพิมพ์ก็ไปเสร็จแล้วต้องหัวข้อแล้วข้อความเนาะแล้วกดส่งตั๋วไปแล้วผมจะนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแจ้งปัญหากับแอดมินได้แบบเรียบร้อยเป็นแบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่าใครที่เข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหาก็ตามนี้ได้เลยนะครับผมหน้านี้เลยหรือว่าใครใช้งานไปแล้วนะครับผมที่กำลังใช้งานกันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแล้วผมไม่จำเป็นต้องมาแจ้งปัญหาเนาะเวลาใครที่ใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักด้วยนะผมใครที่มีเพื่อนมีคนรู้จักอยากจะลองแนะนำเนาะก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้ผมที่เข้ามาแนะนำเพื่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาแล้วก็แนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเนาะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักนะผมพอกดเข้ามาอะไรก็จะเป็นลิงก์อยู่ที่ตรงนี้นะผมเราได้กดคัดลอกกันได้เลยเนาะพอกดคัดลอกกันไปได้แล้วคราวนี้เราก็ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะผมมีเขาได้ส่งมาลิงก์เว็บไซต์เรานะผมเพื่อไปทำการสมัครแล้วก็ทำการเล่นต่างๆในเว็บไซต์เนาะตอนนี้ง่ายๆก็เลยเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักเราให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆแล้วนะครับผมก็ตามแบบนี้ไปเลยเนาะอ่ะนี่เลย อ่ะและก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยด้วยนะผมผมก็แนะนำอะไรก็ไปมากแล้วผมสำหรับใครที่สนใจแล้วก็สามารถที่จะคลิกดูกันได้เนาะอ่ะแต่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมจะลองกลับมาดูที่ยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook แล้วกันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเนาะก็ลองกลับมารีหน้าจอดูนะครับผม อ่ากรีหน้าจอไปอ่ะยอดก็ยังไม่ขึ้นแบบนี้เราก็ไม่ต้องใจร้อนไปนะผมเดี๋ยวให้เราทำการรอไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะอาจจะเพื่อไม่เสียเวลาของคนดูเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นเยอะแล้วหรือว่าพิเศษเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมตัดภาพไปให้เนาะ เอาละครับผมเรากลับกันมาจากเมื่อกี้นะครับผมได้เริ่มการสั่งซื้อไปและก็นั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดสมาชิกของกลุ่ม Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันไปที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะอ่ะแล้วก็ง่ายๆแบบนี้เองทั้งหมดส่วนขั้นตอนการทำเนาะใครที่สนใจอยากจะเข้ามาทำตามนะครับผมก็ให้เข้ามาทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะอ่ะขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมเว็บไซต์ได้กดเข้ามาแล้วก็ว่าทำการกันได้เลยเนาะกับเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้การในเว็บไซต์กันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงนะผมในการใช้งานเว็บไซต์เนาะอย่าเพิ่งที่จะโวยวายนะผมในเว็บไซต์เพื่อให้เราได้แจ้งปัญหากับแอดมินได้แล้วผมเราก็ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้ก่อนเลยแล้วผมสำหรับใครที่เข้าไปใช้งานแล้วเกิดปัญหาหรือว่ายังไงเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยนะผมในส่วนวันนี้เนาะผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในเว็บไซต์ของวันนี้ก็ฝากกันไว้ในเพจนี้เลยแล้วกันด้วยเนาะถ้าพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรกันพลาดไปก็ต้องขอโทษกันด้วยนะผมในคลิปวิดีโอของวันนี้หรือถ้าดูกันไปแล้วก็ไม่ได้เห็นว่าพลาดอะไรมากมายแล้วก็ให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะครับผมที่รับชมเนาะก็ขอบคุณนะครับ